ทันทีที่รัฐบาลพม่าประกาศเปิดประเทศ ประโยชน์สำคัญที่พม่าได้รับ คือการกลายเป็นประเทศเนื้อหอมที่ดึงดูดการเข้ามาลงทุนของนักลงทุนต่างชาติทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักลงทุนไทยที่ไม่อยากตกขบวนรถไฟแห่งโอกาสทางธุรกิจขบวนนี้ ตอนนี้พม่ากำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเลยนะคะ คนไทยควรจะรู้อะไรเกี่ยวกับพม่าวันนี้คะ
คือตอนนี้เนี่ยทางประชาคมอาเซียน 10 ประเทศเนี่ยเริ่มที่จะต้องรวมตัวกันในปี 2015 อีก 3 ปีจากนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นประเทศพม่าเองก็เห็นว่าในระยะที่ผ่านมาช่วงสั้นๆเนี่ยได้มีการเปิดประเทศอย่างมากขึ้นอย่างมากมายนะครับ ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยก็ได้ลงทุนในประเทศพม่าเนี่ยโดยบริษัทใหญ่ๆ เช่นทางบริษัทปูนทางด้านอาหาร CP ทางด้านบริษัทต่างๆเนี่ยแต่ส่วนใหญ่เป็นบริษัทใหญ่นะครับแล้วเรามีพรมแดนที่มีค้าขายชายแดนระหว่างประเทศไทยกับพม่าเนี่ยปีหนึ่งเป็นแสนแสนล้านในแต่ละด่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็น่าจะมีโอกาสที่จะไปลงทุนในประเทศพม่ามากขึ้น หลายๆธุรกิจที่ประเทศไทยเคยรุ่งเรืองมาเพราะใช้แรงงานจำนวนมากเนี่ยตอนนี้เนี่ยค่าแรงของประเทศไทยก็เริ่มสูงขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสที่บริษัทธุรกิจที่เคยทำในประเทศไทยแล้วต้องใช้แรงงานมากเนี่ยน่าจะเริ่มดูฐานประเทศรอบๆบ้าน พม่าก็เป็นประเทศหนึ่งที่น่าจะมานั่งมาดูนะครับ
ในแง่ของมาตรการการเงินการคลังเลย ต่อไปจะมีอะไรออกมาช่วยสนับสนุนนักธุรกิจไทยไหมคะ
ผมว่าภาครัฐเองเนี่ยมีหน้าที่จะต้องทำให้การค้าการลงทุนเนี่ยมีความง่ายนะครับให้มีความคล่องตัวส่งสินค้าผ่านแดนกันง่าย นัก เดินทางไปมาระหว่างพรมแดนง่ายๆเนี่ยแล้วรวมถึงการเชื่อมโยงทางด้านถนนทั้งหลายเนี่ย รถไฟ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะครับจะมีการอำนวยความสะดวกให้อนาคตเนี่ยมันมีความคล่องตัวในการค้าการลงทุนมากขึ้น
กฎเกณฑ์ของพม่าทุกวันนี้พร้อมหรือยังล่ะคะที่จะรับการลงทุนการค้าจากต่างประเทศซึ่งสารพัดประเทศก็อยากจะเข้าไป
คือถ้าเป็นโครงการใหญ่ๆ G2G อย่างที่การไฟฟ้าเราทำปตท.ทำเนี่ยอันนี้เขาก็ไปทำได้แต่ว่านี่เราคือลงทุนในเอกชนก็จะเจออันดับแรกก็คือกฎหมายที่
ค่ะ
เวลาเขาบอกเนี่ยต้องเข้าใจเวลาเขาบอกเปลี่ยนแปลงกฎหมายเปลี่ยนแปลงกฎหมายเนี่ยหมายถึงเศรษฐกิจพิเศษ3ที่ของเขาเท่านั้นเองซึ่งเป็นใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็มีที่ทวาย คราวนี้ถ้าจะลงทุนวันนี้ถ้าอุตสาหกรรมคุณต้องเอาไป 500,000 เหรียญถ้าบริการก็ 300,000 แล้วก็ภายในพอจด คล้ายๆ BOI เขาเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ต้องโอนเงินเลย20 วันโอนเงินเลยที่เหลือ180 วันคราวนี้มันยังปัญหาอย่างนี้ว่า ไอโอนเงินเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะถ้าใครอยากจะทำไอ้เงินใช้เงินสูงก็ยังอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยไทยกับพม่าเนี่ยห่างกันมากคือเงินจากเนี่ย เมื่อแลกเปลี่ยนกับเงินสหรัฐเนี่ย1 เหรียญสหรัฐเนี่ยถ้าผ่านธนาคารเนี่ยก็เอา1 เหรียญไปก็ไปเอาเงินเขาได้สัก150 จาก แต่พอคุณตรงข้ามธนาคารเลยเนี่ยในตลาดเนี่ยเขาแลกกัน780จัก
โอ้โหต่างกันเยอะมาก
5 เท่ามันต่างกันแบบนี้เนี่ยมันเงินมันผ่านระบบไม่ได้ คือถ้าคุณลงทุนผ่านระบบไม่ได้มันเจอ2อัตราซึ่งของบ้านเราอันนี้เป็นอุปสรรคใหญ่ ผมว่า3เรื่องเนี่ยอุปสรรคใหญ่ เราต้องใช้จดทะเบียนลงทุนมาก2ต้องโอนเงินจริงๆทันที3คืออัตราแลกเปลี่ยนส่วนไอ้เรื่องที่รองลงไปก็คือว่าไฟฟ้า นะดับดับปิดปิดทั้งนครหลวงเนปิดอประชุมระดับประชุมระดับประเทศยังดับดับปิดปิดเขาเฉลี่ยกันใช้ ส่วนถนนหนทางเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาเรื่องโลจิสติกโครงสร้างพื้นฐาน ก็ยังไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นวัตถุดิบอะไรต่างๆเข้ามาก็ยังเป็นปัญหาเรื่องต้นทุนโลจิสติกแล้วก็โดยเฉพาะ ท่าเรือของเขาเนี่ยที่เราพูดกันท่าเรือทวายท่าเรือเจ้าผิว เจ้าเปียวท่าเรือย่างกุ้งยังไม่เสร็จเป็นโปรเจกต์ทั้งนั้น นะ
อืม
ท่าเรือทวายถ้าจะเสร็จเนี่ยผมว่าเกิน5ปี6ปี แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอันนี้คือนี่คือปัจจุบัน แต่ว่าพม่าเขาทราบเรื่องนี้ทั้งหมด นะเขาก็แก้ไข นะรัฐบาลใหม่ของท่านเต็งเส่งเนี่ยก็เข้ามาแก้ไขก็พยายามที่จะปฏิรูป นะครับพม่าอย่าไปมองวันนี้ถ้ามองวันนี้คุณบอกไปแล้วก็อีไปหมดเลยเนี่ยต้องมองว่าหลับตาให้เห็นว่าอีก5ปีอุตสาหกรรมประเทศไทยจะเป็นยังไง ขีดความสามารถในการแข่งขันเราจะเป็นยังไง เปิดเสรีแล้วเรายุทธศาสตร์รุกกับรับเป็นยังไงถ้าคุณมองว่าธุรกิจของคุณเอ๊ะดูแล้วท่าทางจะสู้เขาไม่ค่อยไหว พม่าก็เป็นอะไรเป็นคำตอบหนึ่งที่คุณต้องย้ายฐานการผลิตไปแต่ถ้าคุณคิดเรื่องนี้ในอีก5ปีข้างหน้าไม่ทันละ นะคุณเริ่มไปศึกษาคนเขาเต็มพื้นที่ไปศึกษาพม่าวันนี้เรียนรู้ แล้วก็ ไปลงทุนจริงอีกสัก2ปีข้างหน้า และอีก5ปีคุณก็จะสู้เขาได้
ธุรกิจเครื่องสำอางมิสทีนเป็นหนึ่งตัวอย่างของธุรกิจไทยที่ไปประสบความสำเร็จที่ประเทศพม่าด้วยการบุกเบิกตลาดพม่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาจนปัจจุบันกลายเป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่ได้รับการยอมรับอย่างสูงจากเหล่าสาวๆพม่าเลยทีเดียวค่ะ ย้อนกลับไปประมาณ 10 ปีที่แล้วนะคะที่มิสทีนไปบุกตลาดพม่าตอนนั้นมองเห็นอะไรในตลาดพม่าคะ
ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วตอนนั้นพม่าก็ยังไม่ใช่เป็นพื้นที่หรือเป็นประเทศที่ฮอตฮิตเหมือนที่ทุกวันนี้นะครับเพราะว่ายังค่อนข้างปิดแล้วก็สถานการณ์การเมืองสถานการณ์เศรษฐกิจหลายๆอย่างก็ยังไม่ได้เอื้ออำนวยเหมือนในยุคปัจจุบันนี้ที่เป็นช่วง
ค่ะ ค่ะ
2-3 ปีที่ผ่านมาแต่ต้องเรียนว่าในส่วนของมิสทีนเครื่องสำอางมิสทีนเองเนี่ยเราบังเอิญว่าช่วงนั้นเนี่ยเขตการขายของเราซึ่งครอบคลุมอยู่ทั่วประเทศเนี่ยมันมีจังหวัดที่มียอดขายนะฮะที่ในบางเขตในบางพื้นที่ในจังหวัดนั้นเนี่ยที่ดีโดดเด่นขึ้นมาผิดปกติมากๆเลยอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นจังหวัดตากนะฮะหรือจังหวัดเชียงรายหรือจังหวัดระนองไปลง detail แล้วเนี่ยเราทางบริษัทก็พบว่า ช่องทางการขายของจังหวัดต่างๆเหล่านี้ที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนพม่าเนี่ยส่วนหนึ่งของยอดขายส่วนใหญ่เลยด้วยซ้ำนะฮะมาจากการที่เรามีลูกค้าเป็นคนพม่ามาซื้อสินค้า cosmetic ของเราในแบรนด์มิสทีนเนี่ยเข้าไปจำหน่ายที่ประเทศพม่านะฮะมี demand ตรงนั้นก่อนพอเราทราบแล้วว่าสินค้าของเราเนี่ยมี demand ตรงนั้นประมาณสัก 13-14 ปีที่แล้วเราก็เลยเริ่มสนใจที่อยากจะเข้าไปทำตลาดอย่างจริงจัง
ค่ะ รูปแบบในการเจาะตลาดพม่าย้อนกลับไป10กว่าปีที่แล้วเนี่ยมิสทีนทำยังไงคะ
ครับ โอ้ก็ต้องเรียนว่า10กว่าปีที่แล้วลำบากมากนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันเนี่ยแตกต่างกันค่อนข้างมาก10กว่าปีที่แล้วเนี่ย ต้องเรียนว่าถ้า ธุรกิจที่ไม่มี partner ที่ดีหรือพูดง่ายๆว่าไม่มี connection กับนักธุรกิจที่ประเทศพม่าเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะลำบากในการที่จะ
ค่ะ
ทำธุรกิจหรือไปลงทุนในประเทศพม่าพอสมควรเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นระบบโลจิสติกระบบ เศรษฐกิจต่างๆการเงินการธนาคารทุกๆอย่างเลยหรือกฎหมายต่างๆนะฮะกฎระเบียบ regulation ของทางรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างเคร่งครัดมากนะครับในเรื่องของการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติเราก็เลยเริ่มที่จะมองหาพันธมิตรทางธุรกิจนะก็เผอิญว่าเมื่อประมาณสัก 12-13 ปีที่แล้วเราก็โชคดีที่ได้พันธมิตรทางธุรกิจนะฮะท่านก็เป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงอยู่ในพม่านะครับก็มาร่วมเป็นพันธมิตรกับเราร่วมลงทุนกันแล้วก็เข้าไปทำตลาดในระยะแรกเนี่ย10 ปีที่แล้วต้องเรียนว่าทาง Better Way ของเราหรือทางเครื่องสำอางมิสทีนเนี่ยเข้าไปลงทุนไปขายไปทำตลาดในรูปแบบของ wholesale ก็คือเป็นการขายผ่านช่องทางร้านค้าโชห่วย มินิมาร์ท
ค่ะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรต่างๆซึ่งจะแตกต่างจากรูปแบบช่องทางการขายของเราที่ประเทศไทยซึ่งในประเทศไทยเนี่ยช่องทางหลักของเราคือเป็นแคตตาล็อก
ค่ะ
ในรูปแบบของแคตตาล็อกที่ทุกคนทราบมิสทีนมาแล้วค่ะก็ต้องเห็นสาวมิสทีนถือแคตตาล็อก
ค่ะ
แต่ในประเทศพม่าเนี่ย อาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เราจะไปเริ่มธุรกิจในรูปแบบของ catalog sale แต่ว่า ก็ต้องเรียนว่าในช่วง3ปีที่ผ่านมาเราได้เริ่มที่จะทำในสิ่งที่เราถนัดมากที่สุดนั่นก็คือการขายผ่านช่องทาง catalog sale นะฮะตอนนี้เริ่มแล้วที่ประเทศพม่า
ผลตอบรับของมิสทีนในตลาดพม่าเป็นยังไงคะ
ก็ต้องถือว่าเราไปได้ดีมากๆเลยเพราะอย่างยิ่งในช่วง 3-4 ปีหลังนะครับแล้วก็ดีมากๆเลยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเพราะว่าเนื่องจากทิศทางในเรื่องของนโยบายทางเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจต่างๆของพม่าที่เขาเริ่มเปิดตัวทำให้ประเทศเขาเนี่ยมีการพัฒนาในเรื่องของรายได้ของประชากรที่ค่อนข้างดีขึ้นก็เลยทำให้เราเนี่ย ค้าขายได้ง่ายขึ้นคล่องขึ้นนะฮะยอดขายก็มากขึ้นปัจจุบันนี้เนี่ยอย่างเมื่อปีที่ปิดไปเราก็มียอดขายที่ประเทศพม่าอยู่ในราวประมาณสัก 200-300 ล้านบาทคาดว่าปีนี้เราก็น่าจะปิดได้ที่ประมาณสัก 400-500 ล้านบาท
ตอนที่มิสทีนเข้าไปใหม่ๆนะคะมีวิธีการทำการตลาดยังไงคะที่จะให้ผู้บริโภคชาวพม่าเนี่ยรู้จักยี่ห้อมิสทีน
โดยมิสทีนเองอาจจะโชคดีเพราะว่ากลยุทธ์ทางการตลาดของเราเนี่ยเรามองว่าเราเป็นซูเปอร์สตาร์แบรนด์ก็คือว่า อย่างที่เห็นโฆษณาทีวีที่เมืองไทยจะเห็นว่าเราใช้ซูเปอร์สตาร์เยอะมากเลยที่เป็นระดับ
ค่ะ
top ของประเทศไทยนะแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยซูเปอร์สตาร์เหล่านี้ก็เป็นที่รู้จักในพม่าตามตะเข็บแนวชายแดนอยู่ด้วย แล้วก็เข้าไปในประเทศพม่าเนี่ยเราก็ยังไปใช้กลยุทธ์เดียวกัน
ค่ะ
ก็คือเราใช้ซูเปอร์สตาร์ของประเทศพม่าเช่นเดียวกันในการที่จะมา endorse สินค้าเราหรือว่ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าเรา ก็ต้องเรียนว่าสินค้ามิสทีนของเราที่ขายที่ประเทศพม่าเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับ
ค่ะ
middle to high เลยถือว่าพรีเมียมพอสมควรนะฮะภาพลักษณ์ของแบรนด์เป็นอย่างนั้น แต่ราคาที่เรานำเสนอเนี่ยก็คือเราไม่ได้ขายแพงมาก
ค่ะ โดยรวมแล้วคนพม่าเขามองสินค้าของประเทศไทยว่ายังไงคะ
ต้องบอกว่าเป็น เหมือนกับกึ่งๆจะเป็นวัฒนธรรมของคนพม่าในเรื่องของพฤติกรรมการซื้อเลยว่าสินค้าที่เป็นสินค้าจากประเทศไทยเนี่ยเขาถือว่าเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพเขายอมที่จะจ่ายมากขึ้นถ้าเขาเห็นว่า
ค่ะ อืม
Made in Thailand เขาต้องการฉลากที่มีภาษา ต่างๆเนี่ยเป็นภาษาไทย และถ้ามี Made in Thailand ด้วยเนี่ยจะดูหรูหรามากเลย เหมือนกับคนไทยเห็น Made in ฝรั่งเศส Made in France อะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณสืบวงศ์มองศักยภาพของประเทศพม่าว่าต่อไปเนี่ยจะโตเร็วโตช้าโตเยอะขนาดไหนคะ
ถ้ามองจากที่ทุกวันนี้นักวิเคราะห์หลาย ๆ ท่านที่มีประสบการณ์นะฮะมองก็คงมองว่าน่าจะมีศักยภาพที่จะเติบโตไปได้ไกลมาก
ค่ะ
แต่ว่าจะเติบโตในอัตราที่รวดเร็วมากน้อยแค่ไหนนะฮะคงขึ้นอยู่กับในเรื่องของหลัก ๆ เลยที่ตอนนี้เราก็concern ก็คือในเรื่องของ inflation หรือว่าเรื่องของเงินเฟ้อนะครับหรืออีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะต้องจับตามองก็คือในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการเมืองนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าสำคัญที่จะเป็น ตัวประกอบหรือตัวแปรที่สำคัญที่จะทำให้ประเทศพม่าเนี่ยเติบโตไปอย่างที่ทุกคนคาดเดากันหรือไม่อย่างไร
สัปดาห์หน้าดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันบ้างนะคะไปดูศาสนสถานแล้วก็สถานที่สำคัญของเมืองย่างกุ้งและมันดาเลย์ค่ะรับรองนะคะว่าสวยงามใครที่เคยไปแล้วก็ลองมาดูอีกครั้งหนึ่งหรือฟื้นความทรงจำใครที่ยังไม่เคยไปไปดูกับมองเรามองโลกกันก่อนเลยสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ